แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีเสียงปืนดังใกล้กับหมู่บ้านพรานและชาวบ้านต่างก็จะรู้กันดีหากจะใช้ปืนก็เพียงเพื่อล่าสัตว์ที่อยู่ในป่าเท่านั้นและการที่จะล่าสัตว์จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในป่าลึกในแหล่งที่หากินของสัตว์ป่าซึ่งต้องเป็นสัตว์ใหญ่เท่านั้นที่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธปืนในการล่าสำหรับสัตว์เล็กๆที่หากินอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านจะใช้เพียงแค่กับดักในการจับสัตว์พวกนั้นมากกว่าเมื่อมีเสียงปืนดังอยู่ใกล้หมู่บ้านนั่นก็หมายความว่ามันต้องมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นแน่ซึ่งในช่วงเวลานั้นมันมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นมาจริงๆเมื่อมีเสือลายผาดกรหลุดลอดออกมาจากป่าลึกเข้ามาฆ่าและลากเอาร่างของชาวบ้านที่หาของป่าเข้าไปในป่าเพื่อจะกินเป็นอาหารบังเอิญมีพรานที่ออกมาจากการล่าสัตว์ป่าพบเจอกับมันเข้าระหว่างทางก็เลยถูกพรานผู้นั้นไล่ยิงแต่กระสุนปืนกลับทำอะไรไอ้ลายพาดกรนั่นไม่ได้แถมยังทำให้มันโมโหพุ่งกระโจนเข้าใส่จนสุดท้ายพรานผู้นั้นต้องหนีเอาตัวรอดกลับมาบอกข่าวกับชาวบ้านและพรานคนอื่นๆถึงได้รู้ว่าใครที่ถูกเสือฆ่าตายและลากไปกินทั้งที่พรานหลายคนก็หากินอยู่ในผืนป่าแต่กลับไม่เคยมีการพบเจอกับเสือมาก่อนจึงพากันแปลกใจว่าเสือมันเล็ดลอดออกจากป่าลึกมาได้ยังไงไม่มีทางที่มันจะเล็ดลอดพ้นจากสายตาของพรานที่อยู่ในป่ามาได้วันรุ่งขึ้นยังไม่ทันที่จะพากันเข้าไปตามหาร่างของชาวบ้านที่หายตัวไปก็มีการพบเจอกับเสือเพ่นพ่านอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านเห็นว่ามันกำลังจะมุ่งหน้าเข้าป่าลึกแสดงว่ามันต้องแอบลอบย่องเข้ามาใกล้หมู่บ้านก่อนแล้วจึงได้ถูกชาวบ้านและพรานไล่ยิงวิ่งกระโจนหนีหายเข้าป่าไปยังไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมมันต้องย้อนกลับมาใกล้หมู่บ้านทั้งที่มันก็เพิ่งได้เหยื่อไปเมื่อวานโดยที่ก็ไม่น่าจะกินหมดเพียงแค่คืนเดียวเสียงปืนทำให้ชาวบ้านและลูกเด็กเล็กแดงพากันหวาดกลัวขนาดว่าเสือเข้ามาใกล้หมู่บ้านยังไม่มีใครเห็นไปเจอเอาก็ตอนที่มันจะกลับเข้าป่าไปแล้วโชคดีที่ไม่มีใครถูกมันฆ่าตายเพิ่มเข้าไปอีกพรานบางส่วนยังได้ตามไล่ล่าเสือเข้าป่าลึกไปด้วยเพื่อที่อาจจะเจอร่างของเหยื่อที่มันลากเข้าไปกินจะได้นำเอาร่างนั้นกลับมาที่หมู่บ้านจนสุดท้ายก็ไปเจอกับร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายแต่ลายผาดก่อนนั่นไม่รู้ว่ามันเตลิดไปถึงไหนแล้วร่างเหยื่อถูกกัดกินเนื้อหนังหายไปแทบจะเหลือแต่กระดูกหลังจากเหตุการณ์วันนั้นชาวบ้านจึงได้ผลัดเปลี่ยนกันเป็นเวรยามเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เสือเข้ามาใกล้ถิ่นที่อยู่มากเกินไปไม่เช่นนั้นอาจจะมีใครต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกแต่แม้ว่าจะมีเวรยามคอยเฝ้าระวังอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่รู้ว่าไอ้ลายผาดก้อนนั่นมันโผล่เข้ามาอีกเมื่อไหร่แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะเข้าไปในป่ามากกว่าที่จะออกมาจากป่า หลังจากที่พากันไล่ยิงจนมันหนีเข้าป่าไปเหมือนกับครั้งแรกก็เลยพากันเกิดความสงสัยว่าไอ้รายพาดกรตัวนี้น่าจะเป็นเสือสมิงตามที่เคยได้ยินได้ฟังมาจากพรานรุ่นเก่าซึ่งก็ต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแต่ว่าพรานเกือบทุกคนในหมู่บ้านก็มีวิชาอาคมเช่นเดียวกันแต่ทุกคนนั้นรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีไม่มีอะไรน่าสงสัยที่พากันน่าสงสัยมากที่สุดนั้นก็คือหมอผีเฒ่าซึ่งเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านให้ความนับถือนั่นถือว่าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากกว่าใครแถมช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยอยากพบเจอกับชาวบ้านหรือให้คำปรึกษาใดๆทั้งสิ้นชอบเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในกระท่อมบ้านเรือนของตนเองเรือนชานของชาวบ้านจะปลูกอยู่ห่างๆกันกระท่อมของหมอผีก็เลยไม่ได้รับความสนใจจากใครมากนักแต่พอเกิดเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงขึ้นมาทุกคนเลยเพ่งเล็งให้ความสนใจตัวหมอผีผู้นี้มากขึ้นว่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเสือสมิงหรือไอ้ลายพาดกรนั่นหมู่บ้านแม้จะไม่ใหญ่มากนักแต่ก็ได้มีสำนักสงฆ์ที่มีพระธุดงค์และชาวบ้านร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาได้ไม่ถึงปีโดยที่มีหลวงตาพระธุดงค์จำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวแต่ชาวบ้านก็ให้ความนับถือศรัทธาหลวงตาเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่บ้านและพรานหลายคนพากันเข้าไปปรึกษาหารือกับหลวงตาเรื่องมีเสือเข้ามาฆ่าคนตายถึงในหมู่บ้านแล้วก็ลากไปกินและสงสัยว่าจะมีใครบางคนในหมู่บ้านกลายเป็นเสือสมิงแต่ก็ยังหาทางที่จะพิสูจน์ไม่ได้ขณะที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ในสำนักสงฆ์กลางวันแสกๆขนาดนั้นก็ยังได้ยินเสียงเสือร้องคำรามลั่นดังแว่วเข้ามาทำให้ชาวบ้านและลูกเด็กเล็กแดงต้องพากันวิ่งหนีกลับเข้าบ้านเรือนของตัวเองกันวุ่นวายมันเหิมเกิมขนาดว่าไม่เกรงกลัวอะไรเลยหลายครั้งที่มันโดนยิงในช่วงหลังๆแม้จะเป็นกระสุนอาคมที่พรานใช้กันอยู่ในช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้ระคายผิวของมันเลยแม้แต่น้อยนั่นหมายความว่าอาคมที่พรานส่วนใหญ่นั้นใช้ในการปลุกเสกกระสุนยังไม่มีความเข้มขลังพอที่จะฆ่าเสือสมิงนั่นได้ที่เข้าใจว่ามันเป็นเสือสมิงก็เพราะว่าความหนังเหนียวของมันนี่แหละหากเป็นเสือธรรมดาหรือเสือป่าทั่วๆไปคงตายคากระสุนปืนตั้งแต่นัดแรกไปแล้วเสียงร้องคำรามของมันดังอยู่เกือบ10 นาทีโดยที่ชาวบ้านและพรานที่ผลัดเปลี่ยนกันเป็นเวรยามก็ไม่มีใครเห็นตัวมันแม้แต่คนเดียวหลวงตาท่านนั่งฟังอยู่อย่างสงบไม่ได้แสดงท่าทีอะไรซึ่งในขณะนั้นทุกคนต่างก็เงียบกริบไม่มีใครออกความเห็นรอเพียงแค่หลวงตาท่านจะว่ากระไรก็เท่านั้นหลังจากที่สิ้นเสียงร้องคำรามอันน่าเกรงขามของมันไปแล้วหลวงตาท่านได้หยิบเอาเทียนขี้ผึ้งขึ้นมาปั้นเป็นก้อนกลมๆปากของท่านก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมอยู่เงียบๆโดยทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็นั่งมองกันตาไม่กระพริบเทียนขี้ผึ้งถูกปั้นให้เป็นรูปหัวกระทิงแบบคร่าวๆเห็นหลวงตาท่านเป่าพรวดพรวดเข้าไปที่กระทิงขี้ผึ้งนั่นหลายครั้งกว่าจะปั้นจนเสร็จเรียบร้อยก็ได้ยื่นให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกให้นำไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นใดต้นหนึ่งที่ชายป่านอกหมู่บ้าน แล้วก็สั่งชาวบ้านทุกคนไม่ต้องไปเฝ้าเวรยามอย่างที่เคยทำมาพอตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าให้รีบพากันกลับเข้าเรือนชานของตนเองปิดประตูลงดานให้เรียบร้อยผู้ใหญ่บ้านและพรานต่างก็รีบพากันไปทำตามคำสั่งสั่งชาวบ้านให้ทำกิจธุระของตนเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ตะวันจะลับฟ้าค่ำคืนนั้นหมู่บ้านเงียบสนิทไม่มีความเคลื่อนไหวของอะไรทั้งสิ้นจนช่วง3 ทุ่มกว่าๆก็มีเสียงเสือคำรามร้องลั่นอยู่ที่ชายป่านอกหมู่บ้านซึ่งเสียงนั้นมันต่างจากเมื่อช่วงเวลากลางวันที่มันร้องขู่คำรามครั้งนี้เสียงของมันเหมือนว่าจะมีความเจ็บปวดปนอยู่ด้วยตามมาด้วยเสียงการต่อสู้ดังลั่นออกมาจากชายป่าผู้ใหญ่บ้านเข้าใจว่านั่นกระทิงอาคมของหลวงตาคงได้แสดงฤทธิ์เดชเข้าแล้วเดี๋ยวจะคอยลองดูสักตั้งว่ากระทิงอาคมของหลวงตากับเสือสมิงใครจะแน่กว่ากันทุกคนต่างก็เชื่อมั่นในพุทธคุณของกระทิงอาคมนั่นเสือสมิงที่ดวงตาแดงฉานเขี้ยวยาวงงแม้ตามร่างของมันจะมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำๆจากเขาที่แหลมคมของกระทิงอาคมแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลวงเนื้อหนังของมันเข้าไปได้กระทิงเขายาวงงตัวดำทะมึนสัตว์อาคมทั้งสองมีความแข็งแกร่งใหญ่โตไม่แพ้กันแต่โดยความเจ็บปวดเสือสมิงจะมีความรู้สึกมากกว่าเพราะยังไงมันก็ยังมีชีวิตส่วนกระทิงนั้นเกิดมาจากอาคมจึงไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นทั้งสองร่างพุ่งกระโจนเข้าใส่กันแบบไม่ยั้งเพราะต่างก็มีเพียงแค่อาวุธคมเขี้ยวกรงเล็บและเขาอันแหลมคมที่จะสามารถใช้ทำร้ายกันได้กระทิงอาคมนั่นเรี่ยวแรงไม่มีถดถอยส่วนไอ้ลายพาดก้อนนั่นมันเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบและร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดอยู่บ่อยครั้งเวลาผ่านไปเกือบ20 นาทีถึงได้เริ่มรู้ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไอ้เสือลายพาดกรพุ่งกระโจนหนีเข้าไปทางหมู่บ้านซึ่งมันก็ตรงไปที่เรือนของหมอผีเฒ่าผู้นั้นแต่กระทิงอาคมก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้มันหนีรอดไปได้พุ่งกระโจนไล่ขวิดมันไปตลอดทางจนถึงเรือนแรงขวิดอันมหาศาลส่งร่างเสือสมิงเฒ่ากระเด็นขึ้นไปอยู่บนเรือนด้วยความรุนแรงทำให้กระท่อมแทบจะหักพังลงมาแต่เมื่อกระทิงอาคมพุ่งกระโจนขึ้นไปเรือนทั้งหลังก็พังลาบเป็นหน้ากองร่างเสือสมิงเฒ่าร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดแม้จะไม่มีบาดแผลให้เห็นแม้แต่รอยขีดข่วนแต่กระดูกกระเดี่ยวของมันไม่ได้แข็งดังเพชรก็เลยแตกหักสะบั้นแทบไม่เหลือชิ้นดีเลือดสดๆทะลักออกมาจากรูทวารทั้งเจ็ดกระเสือกกระสนสำลักเลือดอยู่ในกองเศษซากของกระท่อมนั่นเองกระทิงอาคมหายใจฝืดฝัดฝืดฝัดอยู่ครู่หนึ่งก็พุ่งกลับไปยืนจังก้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในรูปหุ่นขี้ผึ้งดังเดิมเสียงอึกทึกคึกโครมที่เกิดจากการต่อสู้ของสัตว์อาคมทั้งสองก็เงียบหายไป ได้ยินแต่เสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่ในลำคอของหมอผีเฒ่าอย่างแผ่วเบาที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสอยู่เพียงแค่ตัวคนเดียวหลังจากที่คืนร่างกลับมาเป็นหมอผีเฒ่าดังเดิมแล้วไม่นานนักก็กระอักเลือดขาดใจตายดวงตายังเบิกถลนคงไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาสิ้นท่าตายด้วยปลายเขาอันแหลมคมของกระทิงอาคมนั่นหมอผีเฒ่าผู้นี้คงจะถูกอาคมของตนเองครอบงำเข้าจนไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงในที่สุดโชคดีที่ยังมีหลวงตาได้เป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านสามารถจัดการกับหมอผีเฒ่าผู้นี้จนได้หลังสิ้นเสียงการต่อสู้ชาวบ้านที่คิดว่าเสือสมิงคงจะถูกฆ่าตายไปแล้วรุ่งเช้าก็เลยพากันไปดูที่กระท่อมซึ่งเป็นเรือนของหมอผีเฒ่านั่นก็พบว่ากระท่อมทั้งหลังพังลาบลงมาไม่เหลือชิ้นดีภายในเศษซากกองไม้ยังมีร่างของหมอผีเฒ่านอนตายจมกองเลือดตาเบิกถลนอยู่รอยคราบเลือดทะลักออกมาจากรูทวารทั้งเจ็ดเนื่องจากความหนังเหนียวของมันไม่สามารถระบายเลือดคั่งที่ช้ำอยู่ภายในร่างของมันได้สิ่งที่ยืนยันได้ว่าหมอผีเฒ่าผู้นี้เป็นเสือสมิงก็คือท่อนร่างนั้นยังเป็นเสืออยู่นั่นเอง ชาวบ้านช่วยกันจัดการเผาร่างของหมอผีเฒ่าเสือสมิงไปพร้อมกับกระท่อมหลังนั้นภายหลังจึงได้ช่วยกันสร้างศาลเพียงตาขึ้นให้กับกระทิงอาคมที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อจะได้คอยปกป้องดูแลเป็นที่ศรัทธานับถือและเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านต่อไปจะได้เป็นตัวแทนของหลวงตาในภายหลังจากที่หลวงตาท่านมรณภาพไปแล้วต่อมาสำนักสงฆ์จึงได้รับการเสนอแต่งตั้งให้เป็นวัดมีลูกหลานของชาวบ้านบวชเป็นพระจำพรรษาต่อๆกันมาอีกหลายรุ่นจนถึงปัจจุบัน